เดี๋ยว
มาพี่น้องค่ะ
เก็บเงินไปรวด
มาอนุโมทนาบุญกันมื้อนี้ พี่น้องชาวขุนด่านเด้อ วันที่สิบสองสิงหาจ้า อนุโมทนาบุญ เพิ่นสิเฮ็ดหอระฆังพี่น้องจ้า สร้างตามมีตามเกิดตามกำลังศรัทธาบ้านเฮาค่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว
มื้อนี้มื้อสันวันดี
ยิ้ม
สาธุสาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยายกินอยู่ดอก
เออนั่นน่ะมอม มอม
นี่แหละทางทำวัด
ได้เบิดแล้วทำทั้งคำทั้งพูดทั้งคำทั้งด้วย
อันนี้เป็นสร้างหอระฆังเด้อพี่น้องเด้อ อนุโมทนาบุญนำกัน ยังขาดปัจจัยขาดทุนอยู่เด้อพี่น้อง
ภาพมอมมาตกไกลแล้วนี่น่ะ
เฮ็ดไปตามมีตามเกิดจ้า
โอ้ยจะว่ากินเบิดไว้แท้ ดีไว้
สำนักสงฆ์ขุนด่านเด้อพี่น้องเด้อบ้านหนองนกเขียนอำเภอ ตำบลเมืองแฝกอำเภอลำปลายมาศจ้า
จะเทเสาวันที่ห้า
เพิ่นสิเทเสาร์วันที่สิบห้า
เดินเด้อยกเสาแล้วข้างน้ำกันเด้อ
อืม
เสียงดังก้องไกล
เฮ็ดหอระฆังเด้อนี่พี่น้องผู้ใดอยากเสียงดีอัน เอ่อเจริญรุ่งเรือง ก็มาอนุโมทนาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นกำลังเริ่ม ไป เออสมทบ ผู้ใดมีทุนก็ซอยกันผู้ละนิดละน้อยเจ้าค่ะ
ไม่ไม่ออกไม่ออก ไม่ออกพวกเขาไม่เขา
แม่ขาวมาจะคนละก้อนนี่แม่ขาวเอ้ย
มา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 
แม่ตัวนี้เขาก้อนแล้วแม่ปูอ่ะ แม่ปูก้อน โอ้ ได้ละเสามันซื้อได้ละ
เสียงระฆังก็ดังดีดีพี่น้องเด้อ
เอา
มาสร้างซอยกัน เพื่อถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านพี่น้อง
ตะเวนออก สวยไปตะเวนออกนะ
แม่แดง ไปตาไปสวนอกกล้วยดี
เออเอาไป
เอาไปแล้วแล้วไม่ออกอ่ะ
เอาเอาได้บุญได้กุศลนำกัน
คนนอกกล้วยมันคนยาก
กับพ่อแดง
เขาให้มากวนหลุมเจ้าของคิดไปเห็นแตะนอกล้วย
ตัดมือละสองเม็ด
เงือดหลาย มาเด้อพี่น้องเด้อ บ้านน้องหนูเขียน ขุนด่าน ตำบลเมืองแฝกเฮานี่แหละ มาสร้างน้ำทำบุญนำกัน อืม เอ่อเป็นวัดที่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่เด้อจ้าพี่น้องจ๋าผู้ละเล็กละน้อย ตามกำลังศรัทธาเด้อพี่น้องเด้อ